หนูฟังนะทำไมครับ ให้ฝรั่งบินมาเมืองไทย เอาเงินไทยไปเมืองนอกทำไมไม่เอาคนไทยบินไปเมืองนอก เอาเงินฝรั่งกลับมาเมืองไทยจริงไหมครับ อาจารย์ชาครับอยากปั้นเทรนเนอร์คนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงที่เมืองนอกครับนี่สิ่งที่เป็นภารกิจอันใหญ่หลวง พวกเราโชคดีที่ได้อยู่ในโครงสร้างนี้ ผมเองครับ เป็นคนไทยและผมครับอยากสร้างเป็นตำนาน ตอนนี้ครับ ผมไม่ทำงานมีเงินใช้ชั่วชีวิต แต่ผมครับอยากทำเพราะผมอยากสร้างเทรนเนอร์และสร้างนี้เป็นตำนานของไทยจะอยู่คู่เมืองไทยไปตราบชั่วนิรันดร์ และเธอเองเนี่ยสามารถที่จะ add value เป็นจุดยืน เป็นตัวอย่างของคนไทย เป็นตัวอย่างของหญิงไทยที่ช่วยคนอีกมหาศาลครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญมาเจอกัน ผมเองครับเอาไปใช้ได้นะตื่นเช้ามานะครับบอก พบคนดี พบสิ่งดี พูดสิบครั้งร้อยครั้งชีวิตคุณจะเปลี่ยนใครเชื่อเรื่องนี้ครับ มันจะดึงดูดคนดีมาหาคนดีครับจะออกจากที่เราที่เราไม่ต้องไปไล่เขา นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชมคุณหงจากใจ